เค้กกล้วยหอมของเปิ้ลนะคะนี้ปูดฟูสวยๆเลยนะคะ ฉ่ำเบามากค่ะนะคะ ใช้แป้งโฮลวีตนะคะแล้วก็ใช้แค่ตะกร้อมือเองค่ะทำง่ายมากๆค่ะ เปิ้ลจะชั่งกล้วยนะคะ250 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลใส่โยเกิร์ตนะคะ2ช้อนโต๊ะ ใครไม่มีโยเกิร์ตไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตัดออกได้เลย มะนาวค่ะประมาณครึ่งช้อนชาค่ะบีบไปเพื่อไม่ให้กล้วยดำจัดเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราบี้กล้วยนะคะให้ละเอียดค่ะ ใครชอบละเอียดมากๆเอาไปปั่นก็ได้นะคะ วันนี้เปิ้ลใช้แป้งโฮลวีตนะคะแบบละเอียดนะคะ ในอ่างแป้งโฮลวีตนะคะเปิ้ลใส่ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ คนให้กระจายตัวเข้ากันดีค่ะ ไข่ไก่3ฟองค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตีให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ใครมีเครื่องตีใช้เครื่องตีก็ได้นะคะโอเคเปิ้ลตีจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ใช้เวลาอยู่นะ จากนั้นนะคะวานิลาค่ะ เปิ้ลใช้วานิลาเข้มข้นนะคะ เปิ้ลจะใช้นิดเดียว ใครใช้วานิลาธรรมดาก็ประมาณ1 ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ น้ำมันพืชค่ะ กล้วยที่เราทำเอาไว้ค่ะ คนให้กระจายตัวเข้ากันดีค่ะ ให้มั่นใจนะคะว่าน้ำตาลละลายหมดดีนะคะ ไม่เป็นเม็ดๆนะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเปิ้ลจะทยอยใส่แป้งลงไปนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ กวาดข้างโถกวาดก้นโถด้วยนะคะ เอาพายางนะคะ กวาด ข้างกวาดแซะ ให้ถึงก้นแบบนี้เลยนะคะ นี่เปิ้ลแซะกวาดแบบ ให้ถึงก้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เปิ้ลเทหมดแล้วนะคะ ทั้ง10ถ้วยนะคะ จากนั้นด้านบนเปิ้ลตกแต่งด้วยวอลนัทนะคะ เมล็ดฟักทองนิดหนึ่ง เมื่อโรยเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ไหม้นะคะ แป้งโฮลวีตนะ สีเขาจะเข้มๆเป็นปกตินะคะ จากนั้นนะคะเราเอาออกจากถาดเลยค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ